มาดูความแตกต่างของหอยนางรมเกาหลีกับหอยนางรมสุพรรณกันครับ อ๋อ นี่สุราษฎร์ใช่ไหมโอเคครับเอาใหม่เอาใหม่ขออีกทีขออีกทีมาดูความแตกต่างของหอยนางรมเกาหลีกับหอยนางรมสุราษฎร์กันครับ
ใช่ อะไรเขา เออถูก
ฝั่งนี้เป็นหอยนางรมเกาหลีนะครับ ส่วนฝั่งนี้เป็นหอยนางรมสุราษฎร์ครับ
อันนี้หอยเจ๊ค่ะ
เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติครับ ความแตกต่างอย่างแรกนะครับ หอยนางรมของสุราษฎร์เนี่ยจะออกกลมๆครับ ส่วนของเกาหลีเนี่ยเขาจะออกไปทางยาวๆครับ หอยนางรมเกาหลีครับโคกชิมแบบเปล่าๆกันนะครับ ไปครับคำโตๆ หวานหวานๆคือตัวเนื้อหอยเขาจะออกแบบ creamy creamy ครับ คือแบบเคี้ยวไปคือละลายในปากเลยครับ เดี๋ยวชิมของสุราษฎร์กันครับ หอยสุราษฎร์ครับ ไปครับคำโตๆ จะมีความรู้สึกแบบหนึบๆครับ จะยังไม่ละลายไปเลยเหมือนของเกาหลีครับ คือพอมี texture ให้เคี้ยวครับ ลองหอยเกาหลีแบบใส่เลมอนครับ ไปครับคำโตๆ ใส่เลมอนก็จะช่วยเพิ่มรสชาติขึ้นมาให้หอยนางรมเนี่ยมีความหวานขึ้นครับ แล้วก็หอมกลิ่นของเลมอนด้วยครับโคว่ามันตัดเลี่ยนได้ดีมากๆเลยครับ เดี๋ยวชิมหอยนางรมสุราษฎร์แบบใส่เครื่องก่อนนะครับ หอยนางรมสุราษฎร์แบบใส่เครื่องครับ พริกเผา น้ำจิ้มซีฟู้ดครับ และก็ตบด้วยหอมเจียวครับ หอยสุราษฎร์แบบใส่เครื่องครับ ไปครับคำโตๆ อันนี้จะออกสไตล์ไทยๆเลยครับ ก็คือจะกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำพริกเผา แล้วก็ตบด้วยกระถิน เป็นรสชาติที่คุ้นเคยเลยครับ อร่อยครับ โคกสรุปเลยนะครับ เอาเรื่อง texture ก่อนนะครับ หอยนางรมเกาหลีเนี่ย เวลากินเข้าไปเนี่ย เคี้ยวได้คำสองคำเขาจะมีความ creamy แล้วก็ละลายหายไปในปากเลยครับ ส่วนของสุราษฎร์เนี่ย กินเข้าไปเนี่ย ความรู้สึกจะหนึบๆครับ แล้วก็มี texture ให้เคี้ยวครับ จะไม่ละลายไปเลยเหมือนของเกาหลีครับ ส่วนรสชาติของตัวหอยของเกาหลีเนี่ย โคกว่าเขามีความหวานเยอะกว่าของสุราษฎร์นิดนึงครับ เอาที่โคกแนะนำนะครับ ของเกาหลีเนี่ยควรจะกินกับเลมอนครับ อันนี้คือจะเข้าที่สุด ส่วนของสุราษฎร์เนี่ยควรกินแบบไทยๆครับ ก็คือใส่น้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำพริกเผา หอมเจียว แล้วก็ตบด้วยยอดกระถินครับ อันนี้คือเข้าที่สุดครับ ความแตกต่างมีประมาณนี้ครับ ถ้าใครอยากมากินร้านเจ๊หอยนะครับเขามีทั้งหอยนางรมสุราษฎร์แล้วก็หอยนางรมเกาหลี แต่จะเป็น 2 ราคานะครับเขาจะมีราคา อ้าวแล้วก็เจ้าของร้านแล้วก็ไม่แนะนำเลยอ่ะ จะมีราคา
เอา สาย beauty ราคาอยู่ข้างหลังไงคะ
โอเคครับอ่ะราคาข้างหลัง
อยากรู้ไปดูช่องเจ๊หอยค่ะ
ใช่ช่องเจ๊หอยครับ
หาเรื่องขายของเดี๋ยวเจ๊จะบอกว่า firm โค้กผู้ชายแมนมากหล่อมากใครบอกไอ้โค้กไม่ใช่ผู้ชายนะตอนแรกก็คิด
ครับ <laughs> เจ๊ confirm
confirm ผู้ชาย
100%
ใหญ่ด้วย
โอเคเจ๊หอย confirm นะครับ ไม่ต้องมีคอมเมนต์นะแบบว่าใส่คอนแทคเลนส์เดี๋ยว
เฮ้ยลูกกระตามันจริงควักมาแล้ว
ลุงจริงขยี้ให้ดูเลยนะ ไม่แอ๊บครับไม่แอ๊บเป็นชายแท้ 100% นะครับเจ๊หอย confirm
คือจะบอกว่าไอ้โค้กหล่อตัวจริงหล่อแล้วแบบความคิดคือเข้าใจว่าอีแค่หยุด TikTok แล้วหน้ามันจะใหญ่กลมเหมือนซาลาเปาเพราะตัวจริงไม่ใช่เว้ยหล่อมาก
น่ะ
หล่อมากถ้าเกิดไปดูข้างนอกก็ไม่เจอนัดมาที่ร้านไม่รู้นะเว้ยเป็นไอ้โค้กจริงๆหล่อมาก
ใส่อวยใส่อวย <laughs> โอเคครับฝากร้านเจ๊หอยด้วยนะครับก็
มีเมืองทองกับทองหล่อ
เมืองทองทองหล่อแล้วก็
ก่อนมาต้องจองคิวก่อน
ใช่เพราะว่าคกมานี่คือร้านเต็มเลย
ใช่คือคนมารีวิวเต็มเลย
ใช่
ลูกค้าไม่มี
ก็อร่อย อร่อยฮะก็ปั่นกันเองนะอันนี้ปั่นกันเองจริงๆลูกค้าเต็มร้านครับแน่นร้านลูกค้าเต็มร้าน
มึงอย่าโกหกเขาไม่มี
โอเคครับก็ประมาณนี้นะก็ใครอยากมาชิมอาหารนะครับก็
จองก่อนมา
จองกันมาโทรมาก่อนนะโทรมาก่อน
แล้วก็ไปตามช่องเจ๊หอยนะแล้วก็ไปทักจอง
ครับเจ๊หอยเดี๋ยวโค้กแท็กไว้ให้นะฮะแท็กไว้ให้ตรงนี้เลยแล้วก็กดติดตามที่เจ๊หอยเจ๊หอยนะเพจเจ๊หอย
เจ๊หอยเฉยๆเจ๊หอย
เพจเจ๊หอยเฉยๆครับ อ๋อโอเคโอเค โอเคหยอกหยอกเพจเจ๊หอยครับไม่มีเฉยๆเพจเจ๊หอยโอเคฮะโอเคโอเค